เอาล่ะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ ก็บางคนได้ดู AirPods Pro สอง กับ AirPods สาม นะครับ Gen สาม นะครับ ของผมไปแล้วนะครับ ก็แบบ เฮ้ย อยากเห็น Gen เก่านะครับ Gen Gen สอง อย่างเงี้ยนะครับ Gen หนึ่ง Gen หนึ่ง ผมไม่มีนะครับ ผมมีแต่ Gen สอง นะครับ Gen หนึ่ง ไม่ได้ซื้อใช้นะ เพราะตอน Gen หนึ่ง มาเนี่ยมันค่อนข้างยังยังใหม่สำหรับผมด้วยนะครับ แล้วผมก็ตอน Gen หนึ่ง ผมไม่ได้ซื้อของ Apple นะ ผมซื้อของ Samsung เป็น Galaxy Buds นะครับ ตอนนั้นไปดูได้นะ ผมน่าจะถ่ายไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น Gen สอง Gen หนึ่ง กับ Gen สอง ต่างกันตรงไหน อืม เคสน่าจะไม่ได้ต่างนะครับ ไม่น่าจะได้ต่าง แต่มันจะมีพวกจำนวนรหัสจำนวนชั่วโมง แล้วก็ออปชันต่างกันนะครับ ผมจำไม่ได้ว่า เออ Gen หนึ่งนี้ไม่มีชิปมั้ง น่าจะไม่มีชิปนะครับ อ่า น่าจะไม่มีชิป ออปชันก็ต่างกันนิดหน่อยนะ แล้วก็รหัสตรงฝานะครับ หรือว่ารหัสเวลาเราเชื่อมต่อเขาจะบอกเลยว่ามันจะเป็น Gen หนึ่ง หรือ Gen สอง นะครับ อ่า อันนี้ก็คือปุ่ม ปุ่มไว้ pair นะครับ ไว้ ไว้เชื่อมต่อสำหรับมือถือใหม่นะ แต่ถ้าอันไหนเคยเชื่อมไปแล้วอ่ะ เปิดปุ๊บมันก็เชื่อมเลยนะครับ อ่า อันนี้ผมเชื่อมไว้กับอีกเครื่องนึงนะ เออ ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็คล้ายๆหูฟังของ Apple รุ่นที่มีสายอะนะครับ เป็นหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย แต่มันจะไม่มีสายนะครับ เป็นแบบนี้แทนนะครับ ปกติไอ้รุ่นที่มีสายก็ใช้ดีนะ เออ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เสียงก็ค่อนข้างโอเคนะ แต่ออปชันถ้าเทียบกับ AirPods สามอ่ะ ผมว่ามันยังเทียบกับ สาม ไม่ได้เลยนะ หนึ่งกับสองยังไม่ค่อยต่างนะครับ หนึ่งกับสองเนี่ยต่างกันนิดหน่อยนะ แต่ถ้า หนึ่งกับสองไปเทียบกับสามนี่ต่างเลยครับ ต่าง ต่างแบบต่างเลยอ่ะ เออ ออปชันมันเยอะกว่า เสียงมีมิติมากกว่า ดูมีแบบ dynamic มากกว่า มีออปชันแบบหรี่เสียงเพิ่มเสียงขนาดคุยกันกับคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เสียงค่อนข้างครบ สามร้อยหกสิบ องศามากกว่านะ ถ้าฟังดูดีๆนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นสถานะของของเคสชาร์จนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะ ถ้าแบตอ่อนมันก็จะเป็นสีส้ม หรือว่าชาร์จอยู่จะเป็นสีส้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มีแบบ มีแบบที่เป็นชาร์จแบบไม่ต้องใช้สาย หรือว่าต้องชาร์จใช้สายอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รุ่น เอ่อ Gen สอง นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะยาวๆนะครับ นะอันนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะเออ ก็คือมันก็ยังเป็น ยังไงอะหูฟังสำรองได้เผื่อเราไปข้างนอกนะครับ แต่จริงๆใช้ตัวเดียวก็ไม่ได้หมดง่ายๆนะ ผมใช้ เอ่อ AirPods Pro นะครับ ตัว Gen สอง ใหม่ล่าสุดอะนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ มันเป็นโฟมนะ อุดหูนะครับ ถ้าใครชอบดูหนังฟังเพลงแบบได้อารมณ์จัดๆก็แบบนั้นนะครับ แต่บางคนเขาอาจจะไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบอะไรที่มันมาอุดหูนะครับ หูอื้อหูอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ซื้อเป็นไม่ต้องโปรนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาแค่ถ่ายให้ดูเนาะ เออ อันนี้ผมไม่ได้สลักชื่อนะ จริงๆ ถ้าสั่งผ่านเน็ตแรกๆอ่ะ มันจะสลักชื่อได้นะครับ แต่ตอนนั้นรีบไง อยากได้ก็ซื้อนะครับ แต่ตอนหลังก็ซื้อสลักชื่อตลอด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟนนะครับ เลือกคำเลือกอะไรสลักลงไปนะครับ อ่า ก็ยังใช้ได้นะครับ ไม่ได้เสื่อมนะ ผมมั่นใจเลยว่าทนมาก ทนทาน เปิดปิดได้หลายครั้งนะครับ แบตเตอรี่ไม่ได้เสื่อมกันง่ายๆนะครับ ถ้าถามว่าตอนนี้ยังน่าซื้อมาใช้อยู่ไหม ถ้างบถึงไปตัวตัวใหม่เลยครับ ไปตัว AirPods Gen สาม ไม่ก็ AirPods Pro Gen สอง ไปเลยนะครับ แต่ถามว่าตัวนี้ใช้ได้ไหม ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้แย่นะ มันเป็นแบบเสียงก็อยู่กลางๆนะครับ ใช้ได้ไม่ไม่ไม่ดีไม่แย่นะครับ ก็ถ้าใครได้ถูกๆ หรือว่าได้มือสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็ก็ใช้ได้นะครับ ตามงบประมาณเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ